ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอปฏิบัติการที่ 5 นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ในปฏิบัติการนี้นะครับ ก็จะมีรายการดังนี้ อันดับแรกก็จะเป็นมาตรความร้อนแบบผนังแก้ว 2 ชั้น ซึ่งเราใช้สิ่งนี้เช่นเดียวกับในปฏิบัติการที่ 4 นะครับ สำหรับสารเคมีที่เราใช้ก็จะมีด้วยกันหลักๆ 2 ชนิดด้วยกันได้แก่ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 2.00 โมลาร์ และ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 2.50 โมลาร์ ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ นอกเหนือจากนี้ และสารเคมีนอกเหนือจากนี้ก็จะมี น้ำกลั่น ที่อุณหภูมิห้อง รวมไปถึงกระบอกตวงขนาด 100 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็หนังยางอีก 1 เส้น แล้วก็จะมีอ่างน้ำร้อน ซึ่งเราจะใช้ในการต้มน้ำกลั่น เพื่อใช้ ในการผลิตน้ำร้อนนะครับ เพื่อใช้ในการผสมในการทดลองตอนที่ 2 ของปฏิบัติการนี้นะครับ สำหรับในการทดลองตอนที่ 1 ก็จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับการดึงหนังยางนะครับ เพื่อ ดู concept เกี่ยวกับเรื่องเอนโทรปีและการจัดเรียงตัวของอนุภาคภายในนะครับ ขั้นแรกให้นำหนังยางมาสัมผัสกับริมฝีปากโดยที่ไม่ต้องยืดนะครับ แล้วก็จดจำความรู้สึกณเวลานั้นเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจึงทำการค่อยๆยืดหนังยางให้ตึงพอประมาณ แล้วจึงนำหนังยางที่ตึงพอประมาณตรงนี้ ไปสัมผัสกับริมฝีปาก นะครับ โดยที่หนังยางจะต้องสัมผัสกับริมฝีปาก แล้วบันทึกความรู้สึกเปรียบเทียบกันกับเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ร้อนหรือเย็นต่างกันอย่างไร ในการจัดเครื่องมือ เราจะต้องทำการจัดเครื่องมือเหมือนดังอุปกรณ์ที่ 4 โดยการนำเอากระดาษทิชชู่มาพันรอบแคลมป์เพื่อป้องกันการแตกหักของแคลอริมิเตอร์นะครับ และในการพันรอบนั้นเราควรจะพันทั้งสองด้านของแคลมป์เหมือนในคลิปวิดีโอที่กำลังแสดงนี้ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นค่าของอุณหภูมิในเทอร์โมมิเตอร์ระหว่างตรงกลางได้นะครับ แล้วเราก็จึงนำเอา มาตรความร้อนหรือแคลอริมิเตอร์ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ทำการยึดให้แน่นหนาติดกับพื้น แล้วเราก็นำชุดอุปกรณ์ที่เป็นจุกพร้อมกับเทอร์โมมิเตอร์และแท่งแก้วคนใส่ลงไปนะครับ เช่นนี้นี่คือการจัดอุปกรณ์ของการทดลองที่ถูกต้อง ในการทดลองตอนที่ 2 เราก็จะทำการผสมน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ ทำการทดลองทั้งสิ้น 2 ครั้ง ซึ่งขั้นตอนการทดลองนั้นก็จะเหมือนกับตอนที่ 1 ของปฏิบัติการที่ 4 เลยนะครับ อันดับแรกเราก็จะตวงน้ำกลั่นที่อุณหภูมิห้องไปทั้งสิ้น 15.0 มิลลิลิตร ลงไปในกระบอกตวงขนาด 100 มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะสังเกตระดับของของเหลวที่เมนิสคัสว่ามันจะต้องตรงที่ขีด 15.0 มิลลิลิตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็อย่าลืมหยุดอ่านปริมาตรนะครับ หลังจากที่เราวัดปริมาตรเรียบร้อยแล้ว ได้น้ำกลั่น 15.0 มิลลิลิตรเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเท น้ำกลั่นที่ได้ลงไปในมาตรความร้อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาพร้อมกับวัดอุณหภูมิ บันทึกอุณหภูมินี้เป็น T1 ก็คืออุณหภูมิของน้ำเย็นก่อนที่เราจะผสมกับน้ำร้อนนะครับ สังเกตดูนะครับ อุณหภูมิก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ อย่าลืมว่าขณะอ่านอุณหภูมิในเทอร์โมมิเตอร์ เราควรจะต้องบันทึกอุณหภูมิเป็นเลขทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตรงนี้นักศึกษาควรจะต้องทราบนะครับ จากหลักการอ่านเครื่องมือที่เป็นสเกล เนื่องจากขีดแต่ละขีดของเทอร์โมมิเตอร์มีค่าเท่ากับ 1 องศาเซลเซียส ดังนั้นจะต้องเพิ่มทศนิยมในการอ่านให้อีก1ตำแหน่งนะครับ อย่าลืมนี่คือหลักการของมัน แล้วเราจึงนำกระบอกตวงของเราไปตวงน้ำร้อน แต่ก่อนตวงน้ำร้อน เราจะต้องทำการกลั้วกระบอกตวงเสียก่อน โดยที่การกลั้วกระบอกตวงนั้นก็จะสามารถทำได้โดยการตักน้ำร้อนใส่ลงไปในกระบอกตวง 2-3 ครั้ง เพื่อให้อุณหภูมิของกระบอกตวงนั้นมีค่าเทียบเท่ากับน้ำร้อนรอบข้าง เพื่อให้การวัดอุณหภูมิของเรานั้นใกล้เคียงกับน้ำร้อนจริงมากที่สุด และน้ำร้อนจะไม่สูญเสียความร้อนให้กระบอกตวงมากเกินไป หมุนไปหมุนมาด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำร้อนสัมผัสกับกระบอกตวงอย่างทั่วถึงกัน หลังจากนั้นเราจึงตวงน้ำร้อนลงไป 15.0 มิลลิลิตรนะครับ แต่ ต้องทำหลังจากการที่เรากลั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความแน่ใจกลั้วมากกว่า 1 รอบก็ได้นะครับ สังเกตดูปริมาตรนะครับว่าได้ 15 มิลลิลิตรตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ หากว่าเราได้ปริมาตรตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็หยุดอ่านตรงนี้นะครับแล้วให้รีบนำไปที่เบนช์ของตนเองทันทีเพื่อรีบผสมนะครับหลังจากตวงน้ำร้อนแล้วให้วัดอุณหภูมิและบันทึกค่าอุณหภูมิของน้ำร้อนเป็น T2 นะครับเมื่อเราอ่านอุณหภูมิที่สูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับอย่ารอให้รีบผสมโดยทันทีนะครับเพราะมิฉะนั้นอุณหภูมิจะลดลง โอเคนะครับหลังจากที่เราอ่านอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว เราก็รีบผสมลงในมาตรความร้อนพร้อมกับรีบปิดฝาแล้วก็คนน้ำร้อนกับน้ำเย็นให้เท่ากันทันที นะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้สโลว์ให้ดูอีกครั้งเราคนโดยการดึงขึ้นดึงลงเท่านั้นนะครับ และทำช้าๆอย่าให้จะงอยของแท่งคนหักเพราะมันสามารถหักได้ง่ายนะครับ และกระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์จะไม่ติดกับก้นของมาตรความร้อน สังเกตอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและบันทึกอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเมื่อมันเพิ่มขึ้นจนถึงจุดสูงสุดเท่านั้นนะครับและให้นักศึกษาทุกคนอ่านอุณหภูมิที่ขึ้นสูงสุดนี้เป็น TF นะครับ หลังจากที่เราบันทึกอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการล้างมาตรความร้อนเสียก่อนเพื่อปรับอุณหภูมิมาตรความร้อนให้กลับคืนสู่อุณหภูมิห้องนะครับหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็รอให้มาตรความร้อนแห้งสนิทจริงๆจึงจะสามารถนำไปใช้ต่อได้นะครับ หลังจากที่เช็ดมาตรความร้อนจนแห้งสนิทแล้วเราก็ทำการทดลองครั้งที่2ของตอนที่2สำหรับปฏิบัติการที่5นะครับโดยขั้นตอนการทดลองนั้นเหมือนเดิม นะครับ เราก็ตวงน้ำกลั่นที่อุณหภูมิห้องมาที่ 15.0 มิลลิลิตรในกระบอกตวงขนาด100 มิลลิลิตรเช่นเดิมนะครับเมื่อเราได้น้ำกลั่นปริมาตร 15.0 มิลลิลิตรแล้วเราก็ อ่านปริมาตรนะครับให้แน่ใจ หลังจากนั้นเราก็เท น้ำกลั่น 15.0 มิลลิลิตรลงไปในมาตรความร้อนนะครับ แล้วก็อ่านอุณหภูมิ ในครั้งนี้เป็น T1 เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นอุณหภูมิของสาลายก่อนผสม ซึ่งเป็นอุณหภูมิของน้ำกลั่นก่อนผสมนะครับ หยุดอ่านสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อได้อุณหภูมิ T1 แล้วเราก็ทำเช่นเดียวกันกับเมื่อ รอบที่แล้วนะครับโดยการนำกระบอกตวงมากลั้วน้ำร้อนอีกรอบนะครับแล้วก็เติมน้ำร้อนลงไป 15.0 มิลลิลิตรเช่นเดิม ตอนนี้เราก็ได้น้ำร้อนมาแล้วที่ 15.0 มิลลิลิตรนะครับ ถ้าอ่านปริมาตรจนแน่ใจแล้วนะครับเราก็รีบนำกระบอกตวงนี้กลับไปที่เบนช์ของตนเองทันทีนะครับเพื่อผสมเข้ากับน้ำเย็นนะครับ อ่านอุณหภูมิของน้ำร้อนเสียก่อนที่จะผสมนะครับ ได้อุณหภูมิที่สูงสุดแล้วเราก็ทำการบันทึกอุณหภูมิที่อ่านสูงสุดได้ณตรงนี้นะครับเป็น T2 ซึ่งเป็นอุณหภูมิของน้ำร้อนก่อนที่จะผสมนะครับ เมื่อได้อุณหภูมิตรงนี้แล้วนะครับก็รีบผสมน้ำร้อนเข้ากับน้ำเย็นในมาตรความร้อนทันทีนะครับแล้วก็คนตลอดเวลาให้เข้ากันจนกว่าเราจะได้ TF ซึ่งเป็นอุณหภูมิสูงสุดหลังผสมนะครับ หยุดอ่านอุณหภูมิสูงสุดตรงนี้และบันทึกผลลงไปในตารางทันทีนะครับเมื่อเราเสร็จสิ้นการทดลองในตอนที่2ของเราเรียบร้อยแล้วเราก็ ล้างแคลอริมิเตอร์แล้วก็ เช็ดให้แห้งให้สะอาดเพื่อเตรียมใช้ในการทดลองในตอนที่3ต่อไปนะครับ ในการทดลองตอนที่ 3 ก็จะเป็นการหา Delta G หรือการเปลี่ยนแปลงของ Gibbs Free Energy สำหรับปฏิกิริยาการสะเทินระหว่างกรดแก่และเบสแก่นะครับ โดยการทดลองในตอนนี้ก็จะทำเช่นเดียวกับตอนที่ 2 และ 3 ของปฏิบัติการที่ 4 นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ลงไปทั้งสิ้น 15.0 มิลลิลิตรนะครับ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ของเรามีความเข้มข้น 2.50 โมลาร์นะครับ เราก็จะตวงลงไป 15.0 มิลลิลิตรนะครับ อ่านปริมาตรให้แน่นอนนะครับ แล้วเราก็นำสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปใส่ลงในมาตรความร้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝามาตรความร้อนพร้อมกับอ่านอุณหภูมิก่อนที่เราจะผสมสารละลายกรดลงไปนะครับ ให้บันทึกอุณหภูมิตรงนี้เป็น T3 นะครับ เมื่อเราได้อุณหภูมิ T3 มาแล้ว เราก็ ทำการตวงสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไปนะครับ โดยครั้งแรกเราจะทำการทดลองเหมือนตอนที่ 2 ของปฏิบัติการที่ 4 โดยการตวงสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไป 12.0 มิลลิลิตร แล้วจึงเติมน้ำกลั่น ให้สารละลายมีปริมาตรรวม 15.0 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากที่เราได้สารละลายของกรดไฮโดรคลอริกมาแล้วนะครับ เราก็นำสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเทลงไปในมาตรความร้อน แล้วจึง คนให้เข้ากันนะครับ ให้ปิดฝามาตรความร้อนทันที แล้วก็คนสารละลายให้เข้ากันเพื่อให้ปฏิกิริยานั้นเกิดขึ้นอย่างทั่วถึงกัน ณ ขณะนี้อุณหภูมิก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ให้นักศึกษา ดูอุณหภูมินะครับ จนกระทั่งมันขึ้นสูงสุดแล้วก็บันทึกอุณหภูมิที่อ่านได้ณจุดสูงสุดนั้นเป็น T4 นะครับของครั้งที่ 1 ครับหลังจากที่ได้อุณหภูมิ T4 ในครั้งที่ 1 มาแล้วนะครับ เราก็ทำการหยดไทมอนบลูลงไป 2-3 หยด เพื่อสังเกตสีของสารละลายนะครับว่ามีสีเป็นอย่างไร และเพื่อบอกว่าสารใดนะครับระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์และกรดไฮโดรคลอริก เป็นสารกำหนดปริมาณนะครับ ซึ่งสารกำหนดปริมาณใน ตอนนี้นะครับนักศึกษาจะต้องทราบเพื่อนำจำนวนโมลของสารกำหนดปริมาณไปใช้ในการคำนวณ Delta H แล้วก็ Delta S ของปฏิกิริยานะครับ สังเกตสีนะครับว่าสีที่ได้นี้บอกว่าสารละลายของเรานั้นเป็นกรดหรือว่าเป็นเบส แล้วเราจึงนำมาตรความร้อนของเราไปล้างทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำกลับมาที่โต๊ะตัวเองเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็รอทำปฏิบัติการในครั้งที่ 2 ของตอนที่ 3 ต่อไปนะครับ ในครั้งที่2นะครับ การทดลองก็จะทำเช่นเดียวกันกับตอนที่ 3 ของปฏิบัติการที่ 4 ก็คือเราจะทำการเปลี่ยนปริมาตรของสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 2.00 โมลาร์นะครับ แต่ในครั้งแรกเราก็จะต้องตวงสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2.50 โมลาร์ลงไปเสียก่อนนะครับจำนวนทั้งสิ้น 15.0 มิลลิลิตรนะครับ อ่านปริมาตรนะครับ โดยสังเกตที่เมนิสคัสของของเหลวนะครับ แล้วจึงนำกระบอกตวงกลับไปที่เบนช์ของตนเอง เพื่อเทสารละลายลงไปในมาตรความร้อนของเรานะครับ แล้วก็ทำการวัดอุณหภูมิก่อนที่เราจะผสมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ บันทึกอุณหภูมินี้เป็น T3 นะครับ สังเกตอุณหภูมิให้ดีนะครับ ว่าเราจะต้องบันทึกเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เมื่อเราได้อุณหภูมิ T3 แล้วนะครับ เราก็นำกระบอกตวงไปตวงสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับ 2.00 โมลาร์ในครั้งนี้เราจะตวงสารละลายไฮโดรคลอริกแอซิดลงไป 15.0 มิลลิลิตร โดยตรงเพียวๆเลย โดยที่ไม่ได้มีการเติมน้ำกลั่นเพิ่มเติมอีกนะครับ หลังจากที่เราได้สารละลายกรดไฮโดรคลอริกแล้ว เราก็นำกระบอกตวงกลับมา เพื่อผสมสารลงไปในมาตรความร้อนนะครับ หลังจากผสมแล้วเราก็ทำการปิดฝาทันที พร้อมกับเริ่มคนสารละลายนะครับ เพื่อให้ปฏิกิริยาเริ่มเกิดขึ้นอย่างทั่วถึงกัน สังเกตอุณหภูมิของสารละลายนะครับว่าขึ้นสูงสุดเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วทำการบันทึกอุณหภูมิที่ขึ้นสูงสุดหลังการผสมสารละลายกรดและเบสนี้ เป็นอุณหภูมิ T4 ครั้งที่ 2 นะครับ เมื่อเราได้อุณหภูมิ T4 แล้วนะครับ เราก็ทำการหยดไทมอนบลูลงไป 2-3 หยด แล้วก็สังเกตสีเช่นเดิมนะครับว่า ในสารละลายของเรานั้น มีกรดหรือว่าเบสเป็นสารกำหนดปริมาณนะครับ ตรงนี้จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราทราบว่าสารชนิดใดคือสารกำหนดปริมาณ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นการทดลอง ทั้ง2ครั้งแล้วนะครับ ก็จึงนำสารละลายที่อยู่ในมาตรความร้อนมาเททิ้งลงในอ่างน้ำนะครับ แล้วก็ล้างอุปกรณ์ให้สะอาดพร้อมเก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อยนะครับ